อยู่กับหัวใจ ฮัลโหลฮัลโหล เอฟสร้อยค่ะ ผู้บ่าวอุดรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ทันอยู่แล้วอ๋อ พอแบบ แต่งหน้าเพิ่งเสร็จนะครับแล้วก็เข้ามาแวะไลฟ์สักหน่อยแต่ว่าปวดขี้ ตอนนี้ปวดขี้ฮะ แต่งหน้าไปไหนวันนี้ไป ไป ลาดกระบังครับ วันนี้ไปลาดกระบังนะฮะ เชิญไลฟ์ อะไรอ่ะคุณจะด่วน มาสิสวัสดีครับ
โอเคอุ้ย สวัสดีพี่ ดาราด้วย
ผมไม่ใช่ดารา
เอาไม่ใช่ดาราเหรอทำไมหน้าตาเหมือนพี่คนนั้นจังเลยอะหน้าตาเหมือนใครนะ ไอซ์สลันอยู่เหรอพี่ไอจำไม่ได้ ครับย่า
ไอซ์แลนด์ดูจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาอู้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาเหมือนเออหน้าตาเหมือนจริงอะใช่ไหมไอซ์สลันอยู่จำผิดคน
อ่ะ เหมือนจริง
มั่วแล้วผม คือหน้าร้อนมากช่วงนี้คือเพิ่งทาครีมกันแดดไปเพิ่งโบ๊ะครีมกันแดดแต่อยากอยากจะบอกว่าครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่
ใช่ไหมครับแล้วกินอะไรอยู่อะครับ
ใช่ ทานผักสลัดครับพี่คือ
โอ้
เออแนะนำก่อนว่าผมผมชื่ออาร์ตนะพี่ชื่อ
อุ๊ย ชื่อยูครับ
พี่อยู่ จำถูกคนแล้วดีกว่า อ่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ยผมจะแบ่งเป็นเข้าฟิตเนสสองวันออกกำลังกายอยู่บ้านสองวันอย่างเงี้ยคือ จัดตารางไม่รู้ว่าจัดตารางถูกหรือเปล่านะคือจะเอาเงินไว้ไปเข้าสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันใช่ไหมเราก็จะเข้าฟิตเนสสองวันแล้วก็ห่างจากฟิตเนสสองวันคือออกกำลังกายอยู่บ้างวิ่งบ้างดันพื้นบ้างแล้วก็ squat บ้างอะไร
อ่ะดันพื้นให้ดูหน่อยดันพื้นให้ดูหน่อย
โอ้ยตอนนี้ไม่มีกระจิตกระใจดันเลยคือมันร้อนมันเหนื่อยมันท้อ
เหรอครับแล้วมันร้อนมากถึงขั้นถอดเสื้อเลยเหรอ
จริงๆอยู่บ้านก็ไม่ก็คือปกติอยู่บ้านก็จะเป็นคนแบบถอดเสื้อชิวๆอยู่แล้วแต่ว่าเวลาออกไปไหนข้างนอกก็จะแบบแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง
โอ้ทำไมกินอาหารดีจังเลยอ่ะแล้วหุ่นก็ดีมากเลยใช่ไหมครับกินสลัดเหรอครับ
ใช่ ดีดีอะไรพี่ สูงตั้งร้อยแปดสิบเจ็ดหนักแค่ห้าสิบเจ็ดเองอ่ะ
โอ้สูงร้อยแปดสิบเจ็ดเลยเหรอ ทำไมสูงจังเลยอะครับ
สูงมากว่าเป็นครั้งที่ผมกล้องกับพี่เนี่ยรู้สึกดีใจมากเลย
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้ยินดีครับยินดีครับยินดีเห็นกดเข้ามาครับผมเพิ่งเข้ามา
แต่รู้สึกว่าตายไปเลยอ่ะ
ตอนแรกว่าจะตอนแรกว่าจะไปขี้ปวดขี้ ตอนแรกปวดขี้แล้วก็เออว่าจะเข้ามาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วแบบเออเห็นเข้ามาก็เลยลองกดดูครับ
พูดตรงเกินปวดขี้อุจจาระดีกว่าไหม
อ๋ออุจจาระโอเค <coughs> ใช่ใช่ใช่ตอนตอนแรกก็แบบปวดอุจจาระแต่พอเอาไปมาปวดขี้ดีกว่านะฮะ ไม่ไง
เห็นนะ อุ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจครับใครกดใจให้น่ารักจัง เป็นคนเป็นคนอีสานเป็นคนอีสานด้วยกันแม่นบ่
ไม่ผมผมเป็นคนใต้
เป็นคนใต้
ใช่ครับ แต่พูดใต้ไม่ได้นะ
เป็นบ่เนาะ
พูดอีสานได้
คนอีสานล่ะ
เอา อีลิแต่แต่ว่าอีสานได้แต่ว่าเป็นคนคนเป็นคนแบบ คนอย่างครับเป็นคนใต้แต่ว่าเว้าอีสานได้ ใต้หนองคายไหม
คนใต้แต่
อยู่ใต้หนองคาย
ใต้หนองคาย แบบไหนก่อน
ใต้หนองคายอยู่อุดรนะครับ
โอ้ย
เป็นคนอุดรอันอันอันเจ้าเป็นคนอยู่ไสเนาะ
กาฬสินธุ์ครับ
ผมคนเกาให้กาฬสินธุ์โอ้
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ตอนนี้อยู่ไสอยู่นี่
ยุคกาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์บ่ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าผมมาอยู่กรุงเทพผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ครับแต่ว่าก็เว้าเว้าอีสานได้คือเก่า
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบคันมาอยู่กรุงเทพเราสิเว้าอีสานบ่ได้แต่ลองมาเบิ่งเอ้าก็เว้าได้คือเก่าเด้ล่ะ อีหลี
เคยมีเพื่อนเคยมีเพื่อนชวนไปกรุงเทพอยู่ชวนอาร์ตไปอะไรนะ เหมือนไปแบบเรียนละครเรียนการแสดงอ่ะแบบว่าเออสนใจด้านการแสดงไหมเพราะเขา <coughs> เขาเห็นเราชอบการแสดงชอบ acting อะไรอย่างเงี้ยสมัยเรียนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า ฝาก แล้วไปแล้วเคยไปดูเขา cast ละคร cast การแสดงมีแต่คนหน้าตาดีๆจมูกโด่งๆมีอีนี่ดั้งแบบคนเดียวหน้าก็ไม่ได้โมหาเลยเลยแล้วจะไปเข้ากับใครได้อย่างเงี้ย
ลองดูลองดูมันอยู่ที่ศิลปะการแสดงหน้าตาไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจนะเราต้องไปเรียนการแสดงถูกต้องแล้ว ผมก็ไปเรียนเหมือนกัน
ถามว่าถามว่า ว่าการแสดงก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองแสดงดีอะไรหรอกนะแต่ว่าเคยมีอาจารย์ทดสอบนะ
อ่าลองอ่าไหนบทเศร้าเศร้ามา
แสดง แต่ว่าอาจารย์เคยมีอาจารย์แบบโอ๊ย
เอา
<laughs> มันมีแต่อารมณ์ขำในหัวตอนเนี้ยมัน
อ่ะลองลองลองเศร้าลองเศร้าลองเศร้าห้าสี่สามสองเศร้า
แต่
action
อาจารย์เคยทดสอบห้าสี่สามสองไหนลองเล่น
อันนี้ฟังผมไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ อ่ะลองลองลองเศร้าให้ดูหน่อยลองเศร้ากินกินแบบ
เราก็จะ
ให้บทว่าแบบเศร้าเศร้ากินข้าวไม่ลงเงี้ยแต่ก็พยายามกินอ้าว action
อืมที่มัน เอ้ยมัน <laughs> เอาจริงๆถ้าถ้าเป็นตอนนี้มันประมาณนะแต่ว่าถ้าเกิดไปเล่นแบบต่อหน้าคนเยอะๆอะไม่รู้ว่าอารมณ์มันไป
มันไม่มีใครเลยโอ้โหอยู่บ้านคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมเออ
ใช่ไม่มีใครคิดซะว่าไม่มีกล้องคิดซะว่าไม่มีกล้องเอาลองดูอ่ะงั้นเป็นผีบ้าก็ได้ลองหัวเราะกินแล้วก็หัวเราะ
ถ้ามัน ทำได้อย่างเงี้ยใช่
กินไปด้วยหัวเราะไปด้วย <laughs> อ่ะลองดู
ถนัดเล่นบทร้ายมากกว่า
อ่ะเอาบทร้ายอ่ะกินแบบคนร้ายคนร้ายร้ายเขากินสลัดกันยังไง
กินแบบคนกินแบบคนร้ายเหรอถ้าเป็นแบบว่าอารมณ์แบบถ้าเป็นแบบว่าเราเรากำลังอิจฉาเพื่อนข้างๆเนาะ
อืม
เช่นเขาเดินมากับแฟนอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเช่นเขาเดินมากับแฟนแล้วแบบว่าเอ้า ยังไม่มีแฟนเหรออย่างเงี้ยเราก็จะแบบ มีไม่มีมันก็เรื่องของฉัน หล่อนมีแฟนหล่อนก็ทำตัวเองให้ดีเถอะ
อืม อ่ะกินกินด้วยกินไปด้วยกินไปด้วยกินไปด้วย
ก็แบบว่า
เออเล่นได้นี่
มัน มันอารมณ์ประมาณแบบว่าอาจารย์อาจารย์เคยให้เล่นอาจารย์มหาวิทยาลัยเคยให้เล่นแบบบทร้ายๆสุดๆนะ
เออ
อาจารย์ คือมันจะเป็นแบบ
ไม่ไม่ลองอ่ะถ้าร้านสุดๆนี้คือแบบชามข้าวอย่างเงี้ยกินเสร็จไม่กินแล้วโว้ยแล้วก็ทุ่มลงอ่ะลองดู
บ้าเราเลอะบ้าน ไม่แต่ว่าตอนนั้นเขาลงทุนเลยนะเขาลงทุนแบบว่าให้เราไปแสดงกับเพื่อนบนเวทีอ่ะมันจะเป็นเวทีในห้องประชุมเนาะ
ครับ
แล้วก็แบบอ่ะแม่แม่บ้านอะไร standby พร้อมรอเก็บกับรอเก็บกวาดเก็บกวาดทำความสะอาดเขาก็
อ่า
ตั้งเป็นโต๊ะอาหารตั้งเป็นแบบมีแก้วไวน์กำลังนั่งดื่มเหล้านั่งดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็แบบว่าให้เราเล่นแบบทุ่มเต็มที่เลย
อืม
แล้วคือตอนนั้นอารมณ์มันยังไงไม่รู้คือเพื่อนอ่ะส่งอารมณ์ได้ดีแล้วเราแบบ จับแก้ว
แล้วเราส่งอารมณ์ดีไหม
ฮะ
แล้วเราส่งอารมณ์ให้เขาดีไหม
ดีไม่ดีจนอาจารย์บอกว่าน่ากลัวเพื่อนบอกว่ามึงจะฆ่ากูตายเลยเหรออย่างเงี้ย
เออ
คือแบบว่าเล่นหมดอะไรอ่ะคือจับแก้วไวน์ทุบกับโต๊ะแล้วตรงปาก
อ่ะลองเออลองดูอันนี้ลองลองเป็นเป็นเป็นแบบจานสลัดดูลองดู
แล้วมันจะเลอะบ้านนะพี่ <laughs> ไม่ work
เออค่อยๆเช็ดทีเดียวการแสดงมันต้องไม่ต้องกลัวเลอะเต็มที่ไปเลย
บ้าเหรอพี่ไม่ไหวมั้ง <laughs> ขี้เกียจเก็บกวาด แต่ว่าถือแก้วไวน์แล้วปาก
โอเคโกนหน่อยก็ได้
แล้วปากแก้วไวน์เนี่ยมันแตกก็ทำแบบว่า ทำท่าแบบจะจะแทงจะแทงเพื่อนเงี้ยแล้วก็แบบมีคนมาห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแค่การแสดงอาจารย์ก็แบบอาจารย์ก็บอกว่าเธอก็แสดงได้นี่ทำไมเธอไม่ไปเรียนด้าน
อืม ครับ
acting ด้านการแสดงก็บอกกับอาจารย์ว่าอาร์ตก็อยากไปอยู่นะอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ดูอาจารย์โฟกัสหน้าอาร์ตด้วยอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนไปศัลยกรรมแนะนำให้ว่าทำไมไม่ลองไปศัลยกรรมนู่นนี่นั่นก็อย่างที่ว่าแหละอะเราหนึ่งหนึ่งล่ะเรายังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งสองรายได้เราก็ยังไม่มีแล้ว
อืม เออ มันก็ต้องเรียนไงเรียนเพื่อหารายได้
ใช่เรียนเพื่อหารายได้
ไปต่อเมื่อกี้ผมดูแล้วเมื่อกี้เขาเรียกว่า inner จากข้างในนี่คือมาเต็มมากเล่นเก่งเก่งมากๆเลยอ่ะเราเชื่อเลยอ่ะ
ใช่ คือ
ใช่
คือแบบว่าถามว่าถามว่าเล่นเล่นบทเศร้าได้ไหมเวลาเล่นบทเศร้าแล้วมันจะขำแต่ว่าแต่ว่าเวลาเล่นบทร้ายและร้ายแบบร้ายบนเวทีอ่ะ
อืม
ลงทุนเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้งแล้วพังโต๊ะกับข้าวทุบแก้วไวน์แตกแบบว่าจะทะเลาะกันจะฆ่ากันอย่างเงี้ยจนคนในหอประชุมพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า หนูเล่นน่ากลัวมากอย่างเงี้ย
เออนั่นไงเห็นไหม
ก็บอกก็เลยบอกกับพี่เขาว่าตัวจริงหนูน่ะเป็นคนน่ารักนะเป็นคน friendly แต่ว่า
เออจริงใช่ใช่ผมผมผมคุยด้วยผมก็รู้สึกว่าเออ คุณน่ารักดี
<laughs>
ใช่
ก็แบบเป็นเป็นแบบว่าเอาเอาจริงๆไอ้เป็นคนอารมณ์ friendly นะอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะพี่อยู่อันนี้
อืม
หลายๆปากพูดกันมาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ใช้วิจารณญาณ
อืม ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยแฟนคลับผมก็บอกเออน่ารักน่ารักพิมพ์มาว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย
ก็ฟังก็ฟังหูอุ้ยขอบคุณครับก็ฟังก็ฟังหูไว้หูเขาบอกว่า มีใครอยู่ใกล้เราเนี่ยเหมือนโลกทั้งใบน่ะมันดูสดใสมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่รอยยิ้มความเครียดแทบจะไม่มีเลย
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าอาร์ตเป็นคนไม่มีความเครียดนะทุกคนมีความเครียดแต่เราเลือกที่เลือกที่
อ่ะแล้วตอนนี้เครียดเรื่องอะไรบ้างตอนนี้เครียดเรื่องอะไรบ้างตอนนี้
เครียดเรื่องทั้งหางานคือช่วงนี้งานมันหายากด้วยแหละแบบว่าคนตกงานก็เยอะถ้าเกิดใครมีงานแล้วก็อย่าพยายามออกจากงานเนี้ยเพราะว่างานมันหายากมากแล้วก็ทั้งอากาศร้อนอากาศร้อนแล้วมันทำให้เราหงุดหงิด
อืม ครับ ไม่ไม่แต่จริงๆอะผมก็ไม่อยากออกจากงานหรอกแต่ผมจะโดนไล่ออกไงผมก็เครียดเนี่ยตอนเนี้ย
โดนไล่ออกอะไรก่อนไม่หรอก
จริงจริงจริง เฮ้ยอย่ายิ้มแบบนี้ผมเขินนะ
ไม่
เวลาเป็นคนยิ้มน่ารักนะเนี่ยเวลาคนยิ้มแล้วแบบดูยิ้มจริงใจอ่ะ
ฮะ <laughs> ยิ้มจริงใจตรงไหนก่อน
เออ
ไม่ก็แบบว่าเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะมีแต่คนบอกว่าอยู่ใกล้อาแล้วโลกข้างในมันดูสดใสสดใสยังไงก่อนคือวันวันๆฉันแทบเหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าอะไรมาเหมือนเป็นคนบ้าจี้อะอะไรมาสะกิดต่อมนี่หน่อยก็หัวเราะแล้วอย่างเงี้ยคือแบบว่า
ใช่
คือมันคือเป็นคนเส้นตื้นเอาง่ายๆคือเวลาใครอยู่แล้วพี่เขาชื่อยูโรอ๋อพี่เขาชื่อยูโรใช่ครับพี่เขาเป็นดารารู้ทันแต่ทีแรกแล้วจ้ะ
อือหือ อืม
มีน้องคนนึงบอกน่ารักน่ารักจังมีน้ำใจขอบคุณครับ
ใช่มีน้ำใจแล้วเมื่อไหร่ผักจะกินหมดเนี่ย
โอ้ยขอโทษหมดแต่เมาส์มอย
อืม โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้อืม ผมกินไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ก็มันถูก
จริงเหรอกินกินกินผักสลัดกับอะไรอะครับ
ก็มัน หืม
สลัดสลัดอะไรอะ
มันเป็นสลัดผักมีธัญพืชแล้วก็มีอะไรด้วยหลายอย่าง
โอ้แล้วอะไรดำๆอยู่ตรงจักแร้
อะไรคนรักแร้
อ๋อผมรักแร้เหรอ
คนรักแร้เหรอ โย
อ๋อ อ๋อเหรอเออเออเออไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ๋อคนรักแร้เหรออ๋อสาหร่ายว่างั้น
คนรักแร้ โอ๊ย
ฮะอันนี้คือตั้งใจโชว์ใช่ไหม
ไม่
คือแบบอยากโชว์อยากโชว์สาหร่ายเหรอ
ไม่ไม่ ไม่คือเคยคิดอยากโกนอยู่แต่ไม่กล้ามันเป็นคนบ้าจี้และเป็นคนไม่กล้า
โอ้มันจะมันจะกระจี้เนาะมันจะกระจี้ใช่ใช่
ถอนอ่ะ
ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน
แต่ทำไมคนอื่นเขากล้าทำอ่ะอยากอยากอยากจะไปเลเซอร์ออกอยู่รู้สึกว่ามัน
อ๋อเออใช่ใช่ต้องเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์แล้วจะเนียน
มันยังไงไม่รู้ดูไม่ออก <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าโชว์ใครเลยไม่เคยเอาจริงนะชีวิตอาร์ตเกิดมาอาร์ตไม่เคยใส่เสื้อกล้ามเลยพี่ยู
อืม
จริง
ถอดเสื้ออย่างเดียว
ถอดเสื้อเฉพาะอยู่บ้านอยู่แต่ในบ้านนี่แหละออกไปข้างนอกคือใส่เสื้อ
เอาวันนี้ออกไปไหนไหมวันเนี้ย
วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับแดดร้อนมากทุกทีอะทุกทีอาจะไปเช็คอินร้าน
ใช่ใช่ใช่เนาะร้อนเนาะช่วงนี้ไม่ไหวเลยอะแบบแดดแบบสุด
ทุกที ปกติป่านนี้โอ้บ่ายหนึ่งสามเจ็ดแล้วเหรอปกติป่านนี้อาจจะอยู่ร้านอเมซอนแล้วนะไปนั่งเช็คอินเล่น
ๆโอ้โหอเมซอนแอร์เย็นเนาะแอร์เย็นแอร์เย็นสบายก็ไปไลฟ์ในอเมซอนเนี่ย
ไอ้ ไปทำอะไร ไปไม่ได้ไปทำอะไรนะไม่ได้ไปซื้ออเมซอนเขากินหรอกก็ไปซื้ออเมซอนบ้างพอเป็นน้ำใจส่วนมากไปนั่งเล่นโทรศัพท์
โอ้นี่แหละถูกต้องแล้วใช่ <coughs> มันเป็นร้านสาธารณะ
นั่งเล่นโทร นั่งเล่นโทรศัพท์กับอ่านหนังสืออ่านพวกออนไลน์ไปอะไรเงี้ย
อ๋ออ่านหนังสือด้วยเหรอเป็นคนอ่านหนังสือด้วยเหรอครับ
อาจจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกอะไรนะพี่ยูโรจะว่าอาร์ตหัวโบราณก็ได้นะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์สมัยรหนึ่ง
เออ อ่ะลองเล่าให้ฟังสักหนึ่งบท
รสองรสาม
ลองเล่าให้ฟังสักหนึ่งบทซิว่ามันเป็นยังไงสมัยรอหนึ่งเนี่ย
จ้าหมด รหนึ่งอาร์ตไม่ค่อยรู้อ่ะส่วนมากอาจจะรู้ในสมัยรัชกาลที่ห้า
ชอบอ่านหนังสือสมัยรหนึ่งแต่อาร์ตไม่ค่อยรู้ว่าสมัยรหนึ่งเป็นยังไง
ไม่ก็แบบว่าดูผ่านๆไงส่วนมากเราจะส่วนมากเราจะเน้นของรัชกาลที่ห้าอย่างเงี้ยเพราะว่ารัชกาลที่ห้ามันมีเหตุการณ์นะ
อ่าอ่ะ รัชกาลที่ห้าเป็นยังไงบ้างยุคนั้น
รัชกาลที่ห้ามันก็จะมีเหตุการณ์ตอนที่รห้าเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ แล้วก็ได้นำวัฒวัฒนธรรมตะวันตกหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างบ้านอาคารบ้านเรือนอย่างเงี้ยหรือหรือแม้กระทั่งการสร้างพระราชวังการสร้างพระตำหนักก็จะออกแบบเป็นทรงสไตล์ยุโรปปนไทยไปด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ
เช่นบานตูหน้าต่างพระทวารก็จะเป็นแบบว่ายุโรปผสมไทยอย่างเงี้ยใช่
เฮ้ยใครใครใครไลน์มาปะมีมีคน
แม้กระทั่งการ
มีคนไลน์มาปะ
อ๋อเสียงแชทติ้งติ้งเฉย
อ๋อคุยกับใครอ่ะ
ๆอ๋อน้องครับน้องน้องที่ระยองบ้านฉางบ้านเกิดผมเอง
โอ้น้องอยู่ระยองเลยเหรอ
ใช่ครับบ้านบ้านเกิดอาร์ตเองส่วนตัวอาร์ต
ระยองนี้ใช่ไหมพูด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 ระยองเป็นปะ
มันไม่มีคำว่าฮีนะก็เป็นแบบพูดไทยธรรมดานี่แหละ <laughs> ไม่มีคำว่าฮีอะไรเลย
ใช่เหรอมีผมได้ยินมาระยองที่อะไรอย่างเงี้ย มีปะ
ใช่ส่วนมากระยองจะส่วนมากมันจะพูดฮีแต่ว่าของอาร์ตน่ะมันจะอยู่ห่างออกจากตัวเมืองระยองไงมันจะอยู่ในเขตบ้านฉางอ่ะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
อ้าวแล้วสรุปอาร์ตอยู่กาฬสินธุ์หรืออยู่ระยองกันแน่เนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์ครับอยู่กาฬสินธุ์ อาร์ตอยู่บ้านปู่กับย่าพ่อกับแม่พ่อน่ะเป็นคนที่นี่แต่ว่าบ้านเกิดอาร์ตกับแม่น่ะเป็นคนระยองพื้นเพอยู่นู่น
เออเป็นคนระยองอ๋อเป็นคนระยองจริงๆแล้วเป็นคนระยองเหรอครับแต่ว่าปู่กับย่าเป็นคนกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามาอยู่อีสานได้โอ้สิบยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้แล้วผู้อีสานได้ป๋อเลย
โอ้บอกเดี๋ยวตัวน้องมาอยู่ตั้งแต่ขวบเคิงหุ่นเนาะ
เอาอยู่แต่ยาวาอยู่ได้เด็กน้อยเลยเปล่าครับ
แมนเขาเอามาตั้งแต่เด็กน้อยกะสิเที่ยวไป
แล้วแล้วมีแล้วมีแฟนหรือยัง
<laughs> พี่โยโรอย่าถามว่ามีแฟนหรือยังพี่โยโรต้องถามอาร์ตว่ามีใครเอาอาร์ตหรือเปล่า
เอ้า เฮ้ยมันมีอยู่แล้วโอ้โธ ฮะ
โอ้ไม่มีพี่เอาจริงไม่มีแฟนเลย
จริงเหรอ
เกิดมายี่สิบหกปีไม่มีแฟนเลยเพราะอะไรเพราะว่าเป็น
เอาเหรอเกิดมาไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีก็แบบมีแต่ว่ามีแล้วมันแบบว่ามันไม่จริงใจอ่ะมันเป็นความรักแบบยังไงอ่ะ
แบบยังไงอะ
มันไม่ใช่ความรักสุดอะไหมมันเป็นความรักเพศเดียวกันอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
มันเป็นความรักเพศเดียวกันพูดง่ายๆก็คือ
คืออะไรวะ
พูดง่ายๆก็คือเกย์อะเนาะ
อ่าครับอ่าแล้วแล้วยังไงอ่ะ <coughs> ก็ก็รักกันได้นี่
รักกันได้แต่ชีวิตเกย์อะ พอขึ้นบนเตียงก็เอาละสะกิดแล้ว
อุ้ย
ทำไมต้องโฟกัสแต่เรื่องชุดก่อนไม่เข้าใจ
เอาไปโอเคไปก่อนนะครับไป ไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันครับคุณนะ ไอ้บ้า โอ้ ลุกเลยไม่ไม่ผู้จัดการยังไม่ตามเลย ต้องรอพี่บอลมาก่อนนะครับยังออกไปไม่ได้ก็เลยไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ลาดกระบัง เกือบเล่าหมดถ้าฟัง <laughs> คุยกับเขาตั้งนานแกไปตัดเขา เจอแล้วเสียงหายฮะ เสียงหายเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็ค one two เช็ค เช็ค <coughs> ไม่หายนั่นไงเห็นไหมโกหกหลอกลวง ได้ยินอ่ะพี่หวาสวัสดีครับพี่หวาสวัสดีพี่หวานะครับ สร้อยคอสวยวันนี้เป็นงานเขาเรียกว่าสไตล์ summer นะครับ summer ก็เลย ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย มีต้นปาล์มแล้วก็มีหอยนะครับ มีหอยไม่ใช่ใช่ต้นปาล์มไหมไม่ใช่ ดาวเหรอปลาดาวนะครับ ใช่ไหมมันคืออะไรปะ เออมันคืออะไรก็ช่างมันเถอะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ ทางนี้ไม่ได้ยินเลย ถ้าไม่ได้ยินเสียงให้กดออกแล้วเข้าใหม่ค่ะถึงจะได้ยินไม่เข้าห้องน้ำแล้วเหรอเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วค่อยเข้านะครับ อันนี้เกาหลีเหรอเอาเกาหลีอีกไหม อันนี้คนไทยหรือคนเกาหลีอะแต่เขาคนดูเยอะมากเลยอะ ดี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 นี่คือใครอะทุกคน กดไปเลยกดไปเลยเราไม่สามารถเชิญเอา ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ผมว่าผมต้องไปไลฟ์ตอนกลางคืนตอนแล้วผมว่าเนาะ พี่อยู่ไม่เล่นกีตาร์แล้วเหรอกล้องห้วยไร่กล้องห้วยไร่เหรอ เบลล่าทางนี้เสียงชัดมากอ่า ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอบคุณจอยไมทีมนะฮะ เจอกันราชกระบังนะครับดีๆเพื่อนชาลีอ๋อเดี๋ยวไปทำงานก็ว่างไลฟ์ ผู้จัดการยังไม่ตามเลยครับเดี๋ยวรอผู้จัดการตามก่อนแล้วค่อยออกไปนะครับไม่อ่านเม้นต์ผมเลยสวัสดีครับ ละครคนกล้าท้าชนมาเร็วๆนี้ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ฝากรอติดตามน่าจะเดือนหน้ามั้งครับ แอดก่อนขอบคุณคุณปัทมาด้วยนะขอบคุณของขวัญที่ส่งมาครับ รอบักคัก หน้าเหมือนพี่ยูโรเลยอ๋อก็ยูโรเนี่ยสวัสดีครับบอไปเตะบอลอบตกับผู้กองหน้าห้านบอกครับ ไม่ไม่ได้ไปเลยครับพี่ยูมาหาดใหญ่หาดใหญ่ไปเดือนหน้าครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ พี่ยู พี เค จดหมายรัก ถ้าว่าผมไปนั่งขี้แล้วแบบ พี เค คนอื่นอย่างเงี้ยผมจะชนะไหม ไป พี เค สัติมาเพื่อนจินไหมไซตามะ พี เค บ่อยๆชอบดูน่ารัก หมูฝ้าย เรื่องใหม่แอนกี่ชั่วโมง ออนปะครับอาโคย อาโคยพิมพ์ผิดปะครับ แต่ชื่อนี้ผมมีสิทธิ์จะเด้งนะฮะ คุณอาโคย เสียดายไม่ได้ พี เค กับจินนะ ใช่เมื่อวานทำงานนะครับ เพราะพี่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 ที่กองอ่ะ พวกพี่บีที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาเป็น เอฟ ซี เขาดู TikTok ทุกวันเลย เขาดูคนเกาหลีทั้งวันเลย แล้วเขาเขาก็จิ้มให้ว่าจะให้ไป พี เค กับใครเมื่อวานเนี้ย อยากดูไฟน้ำค้างค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่ยูชวนจูดี้มาออกช่องยูโรเทพซ่าหน่อย Hi from Mexico Hi I'm from Thailand สร้อยสวยค่ะ อย่าไปแกล้งพี่ก้องอีกนะลูก ผมไม่ได้แกล้งเขาทำเองทั้งนั้น อุ้ยขอบขอบคุณจอยทีมจากน้องมินชีด้วยนะฮะ ลงคลิปกับพี่การเยอะๆ เจอมุกบ้างไหม ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอเลยฮะ พี่ยูก็เหมือนดาราเกาหลีนะ จริงเหรอ ขอบคุณครับ มีงานคู่กับพิงค์บ้างไหม มีวันที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าเดือนหน้านะ เห็นคลิป พี เค มันมาก หล่อเนาะ เพิ่งดูจบเลยครับเล่นล่าสุด อยากจุ๊บปากยูโร ขอบคุณคุณแอมด้วยนะครับ พี่เข้มไปไหนคะ พีเคหลวงไซตามะ ใครคือหลวงไซตามะ ไซตามะมันคือการ์ตูนหัวโล้นเป็นพระหัวโล้นปะใช่ไหม อบน้อย ติดตามผลงานคนกล้าท้าชนจะมาแล้ว ใช่ใช่ใช่เพื่อนจินค่ะ ชอบดู เค ยู บี มาก ไซตามะ อืม เป็นคนเกาหลีเหรอครับ อุ้ยขอบคุณพี่เฟิร์นนะฮะ ต้นมะพร้าวนะครับ สร้อยคอขายเท่าไหร่ ไม่รู้ของผู้จัดการไม่ใช่ของผม เดี๋ยวใส่ไปออกงานนะครับ <coughs> จะเลิกหล่อกี่โมง พี เค กับครุเบียร์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวผมไซตามะ พิงพลอยชอบเหรอ เนี่ยเกาหลีเนี่ย กดไปเลยเนาะ เกาหลีเนาะ คนหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปทำงานแล้ว
Hello
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว คนที่ไหนครับ
อ่ะ
อ่ะ
ฉันเป็นคนเกาหลีค่ะ
เอาเป็นคนเกาหลีเหรอเขาพูดไทยได้ไหม You speak Thai?
No, little little.
A little.
Yes.
Oh yes.
you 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 ทำอะไรอยู่ ตายแล้วทีนี้ไม่มีเพื่อนถามด้วย What are you doing เหรอ
어, 모델, 모델.
บูเต้ What your name?
야, 모 델. 응?
What your name?
은희.
อึนนี่
Yes, 은희.
อึนนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องเปิดอันนี้ก่อนแปลภาษา
What's your name? 사디
ยูโร
유로?
ยูโรใช่
유 로.
ยูโร
Nice to meet you.
ยูโร ยูโรโอ้โหใหญ่จัง
유로 오호 나이 짱.
ยูโรโอ้โหใหญ่จัง
유로 오호 야이 짱.
Yes.
What's your name? I follow you.
ฮะ
Friend, friend.
อะไรนะ Again please.
Oh, thank you for follow.
Thank you.
잘 생겼다.
ไม่
어, you,
You
หล่อจัง
yes มี
러짱,
รอจังเดี๋ยว
러짱.
โอเค Wait a minute. You wait a minute me ทำไงวะเกาหลีมันคือ
오 케 이.
Google ใช่ไหมสวยจัง
너무 아름다워.
코쿤카.
โอ้
<laughs> 코쿤카.
<laughs>
어,
ว้าว ดูแสงนั่นสิ ที่เพิ่งฉายมาจากบนหัวแก
แสงอะไรอยู่หัวแกวะ
How old are you? How old?
How old are you? Yeah, oh, I'm I'm twenty
Twenty,
seven
twenty,
seven twenty seven
seven,
and you?
twenty-two.
อ๋อ you twenty two.
Yes.
โอ
어,
้
쿠암, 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 쿠암,
สวมสวม
쿠암, 쿠암, two, two.
ยี่สิบสอง
이십성,
ยี่ยี่สิบสอง
이십 성.
Yes.
Good,
ยี่สิบสอง
good, good. 코쿤카. Thank you, thank you.
ไปแล้วอ่ะไอต้องไปแล้วอ่ะไอโดนตามแล้วอ่ะ
어, you're actor?
อ่าเดี๋ยวนะฉันต้องฉันต้องไปแล้ว
I love you.
나는 가야 해.
어, where?
어디 가요?
ไป
ฉัน
ครับ
ต้องไป
ไปครับ
바이크라?
ลาก่อน
ไป ครับ
นะ
ไปครับ
나 는 가야 한다.
아, working.
ลาดึงลาดึง
아, 오케이, 오케이.
โอเค bye bye เดี๋ยวนะพิมพ์เลยดีวะ
Bye bye. Now?
โชคโชคดีนะสู้สู้เป็นเป็นกำลังใจให้นะครับ
Oh, thank you. 아, 쫑쫑이 안녕.
계속해서 파이팅하고 응원해주세요.
파이팅! 수수카!
bye bye
수수카! 바이 바이.
안 녕
안녕.
안녕 โอเค thank you ออกยังไงอ่ะอ๋อเหลืออีกสิบแปดวิใช่ไหมยูโรใหญ่จังอ่ะอีก ten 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 second ten second
ten second.
yeah
ten second.
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปฝึกพูดแล้วขอบคุณของขวัญด้วยขอบคุณ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับต้องจบเกมก่อนอ่ะจบแล้วใช่ไหมเอ้าเอาเหลือหนึ่งนาทีโอ้ one one minute one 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 minute โอเคโอเค
หรอครับ
ฮะ
เป็นนักแสดงหรอครับ
ใช่ผมหล่อมากจริงๆนะ
네,
아, 오, I see, I see.
정말 잘 생겼어요.
어?
อ่ะ
네, 정말 잘생겼어요.
Me?
มี
You?
yes
아, 어.
อ่ะ
เป็นนักแสดงหรอครับ
เน
음,
เน
Handsome.
โอ้ you beautiful too
Thank you.
yeah
아, สวยมากๆสวยมาก
สวยมากสวยมากสวยมากจริงๆ
ๆ 예.
โอ้ขอบคุณ thank you thank you พี่เฟิร์น
Thank you, thank you.
thank you กิน ข้าว
Yeah, funny, funny.
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังครับ
아직 식사하셨나요?
Yes. อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อิมเลวค่ะ อิมเลวค่ะ
เคยกินอาหารไทยไหมเคยกินอาหารไทยไหมครับ
아,
태국 음식을 먹어본 적이 있나요?
อ้าวเขา snack Thailand snack in Thailand โอ้
예, 타일랜
snack my hometown นี่
드. 예, 솜타운.
yeah โอเค
코코마카.
ขอบคุณครับโอเค bye bye สวัสดีครับ
네. 바이 바이. 바이바이. 감사합니다.
감사합니다 ครับสวัสดีทุกคนขอบคุณของขวัญด้วยที่ส่งเข้ามานะจ๊ะ bye bye ไว้เจอกันใหม่
또 보자.
โตปุจาโตปุจา